พระป่าหมายถึงพระที่ถือเอาป่าเขาลำเนาไพรเป็นสถานที่ฝึกจิตภาวนาไปสู่ความหลุดพ้น ท่านจะมีความยินดีพอใจในการอยู่ป่าเป็นวัตรและเป็นพิเศษ ทุกวันนี้ป่าไม้เริ่มร่อยหรอลง ป่าดงจริงๆเริ่มหายากแล้ว พระป่าจึงต้องมาปักหลักอาศัยอยู่ตามป่าที่มีเขตจำกัด ซึ่งเรียกกันต่อมาว่าวัดป่า แต่ในด้านข้อวัตรและปฏิปทาของพระป่าเหล่านั้นยังคงเส้นคงวาอยู่เช่นเดิม เพราะพระป่าโดยมากท่านจะมุ่งต่ออรรถต่อธรรมจริงๆ การประพฤติปฏิบัติของท่านจึงเป็นไปด้วยความเข้มข้นน่าศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนัก ปฏิปทาทั้งภายนอกภายในล้วนมีหลักมีเกณฑ์ ยังความศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้พบเห็นและได้สัมผัสรับรู้อย่างไม่จืดจาง วันนี้แอดมินจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิปทาของพระป่ากรรมฐานมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับชมรับฟังกัน โดยแอดมินจะเน้นนำเสนอเฉพาะปฏิปทาของพระป่ากรรมฐานในสายของหลวงปู่มั่นเท่านั้น เพราะสายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นนั้นท่านจะมีปฏิปทาที่โดดเด่นชัดเจนมาก และสืบทอดปฏิปทาอันงดงามของท่านนั้นต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ปฏิปทาข้อแรกของพระป่าที่แอดมินอยากจะนำเสนอก็คือ ปฏิปทาเกี่ยวกับการบิณฑบาต หลายคนอาจมองว่าการบิณฑบาตของพระป่ากับพระบ้านนั้นไม่น่าจะมีความแตกต่างกัน ก็ขอตอบเลยว่ามองภายนอกอาจจะไม่แตกต่างกันนัก แต่โดยรายละเอียดปลีกย่อยนั้นต่างกันมาก คือพระป่าท่านจะมีกฎเกณฑ์หรือระเบียบในการบิณฑบาตค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับพระวินัยบัญญัติทั้งหมดนั่นเอง เช่นเวลาไปบิณฑบาตก็ต้องครองผ้าจีวรสอนสังฆติ ปิดไหล่สองข้างอย่างมิดชิด ปกติแล้ว พระบ้านทั่วไปเวลาครองผ้าจีวรออกไปบิณฑบาตท่านจะไม่สอนสังฆติ ท่านจะห่มแค่จีวรผืนเดียวออกไป แต่พระป่ากรรมฐานในสายท่านพระอาจารย์มั่นหรือหลวงปู่มั่นนั้น ท่านจะห่มจีวรสอนสังฆาติ ซึ่งตามพระวินัยการห่มจีวรสอนสังฆตินั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และการสะพายบาตรทั้งไปทั้งกลับก็มีหลักมีเกณฑ์ไม่ต่างจากจีวร ไม่ใช่ว่าท่านอยากจะสะพายแบบไหนก็สะพาย จะทำสุ่มสี่สุ่มห้าแบบไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่ได้เลย เวลาไปบิณฑบาตท่านก็ไม่นิยมให้พรตามรายทาง พระป่าจะนิยมรับบาตรแบบรีบรับรีบเดินผ่านทันที ซึ่งจารีตนี้มองดูงดงามมาก เพราะเต็มไปด้วยอาการอันสำรวมทั้งผู้ให้และผู้รับ จะเห็นจารีตอันงดงามนี้ได้จากทางอีสานเหนือเป็นส่วนมาก ใครอยากจะรับพร ก็ต้องตามไปรับโดยพร้อมเพรียงกันที่วัดเท่านั้น และแอดมินอยากจะบอกอีกว่าพระป่ากรรมฐานนั้นโดยปกติแล้วท่านจะถือเอาการบิณฑบาตของท่านเป็นมากกว่ากิจวัตรประจำวันด้วยซ้ำไป โดยท่านจะอธิษฐานเป็นข้อปฏิบัติที่เรียกว่าธุดงควัตรกำกับลงไปด้วย การบิณฑบาตของท่านจึงกลายเป็นหนึ่งในข้อวัตรปฏิบัติ อันเป็นปฏิปทาแห่งการขัดเกลาทั้งภายนอกภายในของท่านไปในตัวเสร็จสรรพ พระป่าท่านจะบิณฑบาตเป็นประจำทุกวันมิได้ขาด ไม่มีระเบียบงดเว้นการบิณฑบาต ในวันพระเหมือนกับพระวัดบ้านหลายๆวัดที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ ปฏิปทาข้อที่สองของพระป่าที่แอดมินอยากจะนำเสนอก็คือ ปฏิปทาเกี่ยวกับการต้อนรับอาคันตุกะ คำว่าอาคันตุกะนั้นคือคนที่จรเข้ามาในวัดจะเป็นพระหรือว่าเป็นโยมก็ตาม ในกรณีของโยมที่จรเข้ามานั้น พระป่าท่านจะสอนกันว่าห้ามทักทายโยมก่อนเด็ดขาด เรามีหน้าที่ทำอะไรจงตั้งหน้าตั้งตาทำไปอย่าส่งใจวอกแวก การทักทายโยมก่อนนั้นมันเหมือนกับการประจบประแจงโยมเขา ซึ่งเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับสมณะผู้สงบสงัด การไม่ทักทายโยมที่จรเข้ามาก่อนก็ไม่ใช่กิริยาของการไม่ต้อนรับขับสู้ แต่เป็นสิ่งที่สมณะนักบวชควรกระทำต่างหาก โยมที่จรเข้าไปในวัด ไปเพื่อไปหาพระป่าก็ควรที่จะตระหนักรู้ปฏิปทาข้อนี้ด้วย เพื่อกันความตำหนิอันเกิดขึ้นภายในใจของตนในเวลาเห็นพระท่านเฉยๆ แต่ถ้าหากโยมทักทายก่อน และกราบเรียนถึงจุดประสงค์ที่มา พระป่าท่านจะรีบเมตตาอนุเคราะห์ทันที นี่เป็นปฏิปทาที่หลายๆท่านอาจไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ส่วนในกรณีของพระที่จรเข้ามาที่เรียกว่าพระอาคันตุกะนั้น พระป่าท่านจะรีบกุลีกุจอต้อนรับขับสู้ทันที ถ้ามีย่ามบาตรหรือว่ามีกรดมาด้วยท่านก็จะรีบสะพายให้และพาไปยังสถานที่รองรับ จัดน้ำชากาแฟน้ำดื่มมาถวายต้อนรับอย่างดี ท่านจะถามไถ่ถึงอายุการพรรษา ถ้าพระอาคันตุกะมีพรรษามากกว่าท่านก็จะขอโอกาสกราบนมัสการด้วยความเคารพนอบน้อมซึ่งตรงนี้ ถ้าใครเคยอาศัยอยู่ที่วัดป่ามาก่อนจะเห็นภาพบรรยากาศแห่งการต้อนรับนี้เป็นประจำเป็นภาพที่น่าประทับใจมากมองดูงามตายิ่งนัก ปฏิปทาข้อที่3ของพระป่าที่เอดมินอยากจะนำเสนออีกก็คือ ปฏิปทาการนำอาหารรวมลงในบาตรและฉันในบาตร ปฏิปทาข้อนี้จัดเป็นอริยประเพณีก็ว่าได้ เพราะถูกสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล การนำเอาอาหารทั้งคาวทั้งหวานรวมลงในบาตรและฉันในบาตรนั้น เป็นความสะดวกเรียบง่ายและงดงาม เป็นปฏิปทาที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้ลดละจากการติดในรสชาติของอาหาร เป็นการฝึกฝนให้รู้จักประมาณในการฉัน เพราะพระป่าท่านจะถือคติว่า ฉันเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น ไม่ได้ฉันเพื่อเพิ่มพูนกิเลสแต่อย่างใด ปฏิปทาข้อที่4ของพระป่าที่อยากจะนำเสนอก็คือ ปฏิปทาในการปัดกวาดเช็ดถู ปฏิปทาข้อนี้เป็นปฏิปทาขั้นพื้นฐาน ใครที่เข้าวัดป่าเป็นประจำจะเห็นได้ว่าบริเวณวัดป่าจะสะอาดสะอ้านมาก ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ศาลงศาลาสะอาดเงางาม เพราะผ่านการเช็ดถูอยู่ทุกวี่ทุกวัน วัดป่ากรรมฐานในสายหลวงปู่มั่นทุกวัดจะเป็นแบบเดียวกันหมดในด้านการเน้นความสะอาดเรียบร้อย เพราะนี่คือข้อวัดของพระป่ากรรมฐาน ที่จะต้องฝึกฝนจนเป็นนิสัย ข้างนอกก็สะอาดข้างในก็สะอาด การทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเป็นประจำทุกวันโดยพร้อมเพรียงกันตามเวลาที่กำหนดไว้ เป็นภาพที่งดงามและตราตรึง เป็นการทำประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมไปพร้อมๆกัน ยิ่งทำยิ่งละเอียดยิ่งปราณีตยิ่งขัดเกลา ปฏิปทาข้อที่5ของพระป่าที่อยากจะนำเสนออีกก็คือ ปฏิปทาในการรักษาผ้าคลอง พระป่าท่านจะมีวิธีการรักษาผ้าคลองที่รัดกุมมาก ท่านจะเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ เพราะพระวินัยก็มีบอกไว้อยู่ว่าต้องดูแลรักษาอย่างดี จะปล่อยให้ขาดให้เปรอะเปื้อนมิได้ เวลาตากผ้าเวลาซักก็มีกฎระเบียบกำกับ ถ้าใครสังเกตให้ดีจะเห็นว่าพระป่ากรรมฐานจะตากผ้าได้อย่างมีระเบียบเรียบร้อยและเป็นเอกลักษณ์มาก แม้แต่เวลาพับผ้าก็มีรูปแบบของการพับที่ชัดเจน จีวรพับยังไงสังฆาติพับยังไง สบงพับยังไง ผ้านิสีธนะพับยังไงอังสะพับยังไงสิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดจริงๆจังๆจึงจะเป๊ะ ครูบาอาจารย์ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีท่านสามารถมองออกหมดแหละ ว่าใครพับถูกใครพับผิด ใครดูแลผ้าคลองเป็นใครดูแลไม่เป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พระป่าท่านจะกวดขันกันอยู่ หากมุ่งต่ออรรถต่อธรรมจริงๆจะปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะถ้าข้างนอกยังทำให้เรียบวุฒไม่ได้ข้างในจะทำให้เรียบวุฒได้อย่างไรปฏิปทาข้อที่6ของพระป่ากรรมฐานที่อยากจะนำเสนอก็คือ ปฏิปทาการล้างเท้าและเช็ดเท้าให้พระผู้แก่พรรษากว่า ปฏิปทาข้อนี้ เป็นปฏิปทาที่ทำให้เกิดการลดละอัตตาตัวตนและมานะทิฏฐิของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ปฏิปทาข้อนี้พระป่ากรรมฐานท่านจะปฏิบัติ หลังจากที่ท่านกลับจากการบิณฑบาตในหมู่บ้านแล้ว โดยพระผู้น้อยนั้นจะรีบกลับมาก่อนเพื่อมาเตรียมล้างเท้าเช็ดเท้า ให้แก่พระผู้ใหญ่ที่เดินทางกลับมาถึงวัดในภายหลัง ทุกวันนี้วัดป่ากรรมฐานหลายต่อหลายวัด ท่านอนุเคราะห์โยมที่มีจิตอาสาเป็นกุศล ล้างเท้าเช็ดเท้า ให้แก่พระผู้หลักผู้ใหญ่แทน ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ถึงกันนั้น ถ้าจะว่ากันจริงๆ ตามหลักแล้วพระเณรต้องทำถวาย พระผู้ใหญ่ด้วยตัวเองจะงดงามและถูกต้องที่สุด ปฏิปทาข้อที่ 7 ของพระป่าอันเป็นข้อสุดท้าย ที่แอดมินอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังในวันนี้ก็คือ ปฏิปทาในการภาคเพียรภาวนา ขึ้นชื่อว่าเป็นพระป่ากรรมฐานแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการภาคเพียรภาวนา อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของพระป่ากรรมฐานเลยแหละ พ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าท่านมักจะสอนศิษย์เสมอว่า งานของพระคืองานเดินจงกรมงานนั่งสมาธิภาวนา ฝึกจิตฝึกใจ ซึ่งต่างจากงานทางโลกอย่างลิบลับ เพราะเป็นงานที่ทวนกระแสของกิเลสไม่ตามใจกิเลส เป็นงานที่มีจุดมุ่งหมายในการรื้อภพชาติแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของตน พระป่าทุกรูปเมื่อได้ย่างกรายเข้ามาอยู่อาศัยกับพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วจะนิ่งนอนใจทอดธุระในการภาวนาไม่ได้ ต้องขยันภาวนาอยู่ทุกอิริยาบถ เพราะทุกขณะแห่งการประพฤติปฏิบัติภาวนาคือทุกขณะแห่งการบรรลุธรรม ต้องขยันหมั่นเพียรภาวนาเพื่อเลื่อนฐานะแห่งจิตใจของตัวเองให้ได้ ให้สมกับความเป็นเนื้อนาบุญของโลก ให้สมกับความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง แอดมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆผู้สนใจในทางธรรมไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ